โอ้ มวนเขาละ โอ้ บ่ยอมไปเลย
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ข้าวจะเอาสีไหนลูก ไหน ไหน
นี่ยัง
เอาอั่งเปาสีไหน ว้าว พี่ประจับว้า
เอา ไปผสมแล้วเอานี่ วันที่ 16 4 โมงเย็นนะครับ วันที่ 16 เอาลูกนะ
งานอะไรจ๊ะ
มาแจกการ์ดครับ มาแจกการ์ด
โอ้ มาแจกการ์ดแน่นอนนี่
ให้ไปสมคุณ คุณ ให้ไปสมคุณน่ะ
โอ้ย บ่ให้อีก
ขี่อยู่ ให้ไปสมแล้ว
<laughs> ขี่อยู่ ขี่อยู่ <laughs> กาแฟ
เอาไปสมเอา ไปเลย ไปมา ไปมา
อ้าว แซ่บแล้ว หมาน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  มื้ออื่น
ถอย
มันหมาน มันหมาน มิ่งวะ
ถอยมา
มันหมาน มันหมาน เปิดตลาดให้ มื้ออื่นให้แม่มันหมานเด้อ พุ่น ตั้งพุ่น ตั้งพุ่นก็สิขี่หลังพ่อละพุ่น
วันที่ 16 นะครับ ตอนแรกเด้อ
จักโมง 16
ครับผม
16 ตอนแลง ประมาณจักโมงตอนแลงนั่น
มาแจกการ์ด
4 โมงแลง จ้า หุ้ย วันรวยตัวนี่
วันรวย วันรวย
อุ้ย วันรวยพอดีเลยวันที่ 16
<laughs>
โอเคค่ะ
ปากจะปากจะบอกให้ไหน
สองคน พุ่น ไปอยู่ กำลังจะเปิดคอกพุ่น
เอาไว้นี่ละ เดี๋ยวจะเก็บแล้ว
พุ่น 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 พุ่น
กำลังจะอาบน้ำ ไปมา
กำลังจะอันเปิดประตูใส่อาบน้ำ พุ่น ไปละพุ่น ไปหาพี่ละพุ่น อาดลาดสินวะ บ่ไปวะ โง่มาขึ้น เฮ้ย พ่อใหญ่เต็มโง่มาแล้ว <laughs> บ่ยอมไปหาพี่ มากวนพ่ออีกแล้ว กอดคอ กอดคอ <laughs>
ไปเลยอยู่พุ่น
เออ
เอ้ย
เออ
เล็กน้อย
ขี้ดื้อน้อย
เอ้า
ตัวป่วนน้อย เดี๋ยวจะพาออกไปแล้ว
มา แล้วมัน
<laughs>
พาแม่ไปอาบน้ำหน่อยไหม
กวนอีหลีเนาะ โอ้ ป้าโต
เอ้า เออ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปหาพี่ปีถ่า
ไปแล้ว นู่น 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 วิ่งไปหาพี่แล้ว แต่ไปไหม ออกไปหาพี่บ่ ไปบ่นั่น บ่ยอมออกไปอีก เออน่ะแม่ ลีลาขนาดเปิดประตูให้แล้วยังบ่ยอมอยากไปอยู่ เออ บ่มักแบบออกง่ายๆแม่นบ่เขามักปีนมักปลายแม่นบ่ ไม่ชอบแบบออกง่ายๆ พวน ไปแล้วแม่ไปแล้วอุ้ยเบิ่งลีลาเบิ่งลีลา <laughs> โอ้ยขึ้นนั่งเล่นน้ำใหม่แล้ววันนี้ <laughs> โอ้ม่วนเขาละ โอ้ บ่ยอมไปเลย พุ่น เออ พุ่นอ่ะ เอาสิดันออกเอาไปเลยเออแม่ไปละเออ เออ ลอดท้องเขาปึ๊ด เนาะทางดีมีไม่เดิน ข้างอยู่น้ำผีได้บ่นี่ ลีลาได้บ่นี่ มาหยังนี่มาหยังนี่ ฮะ เห็นหน่อยจอบลอยมาหยังนี่ ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ไป ไปอาบน้ำเลย ไปเลย นั่น นั่น ซุนถือคิงยืนอยู่จึก ไปทำแม่ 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 อย่ามาลีลาอยู่นี่นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น หาแนวเล่น ไปเลยพุ่นแม่อาบน้ำอยู่พุ่นแม่ เอื้อเอื้อโซดาเขาคูไว้เลยว่ะ <laughs> เอื้อ เอื้อ เจอพี่โซดาคูเลยว่ะ เออ เออ อืม อืมอืม <laughs> บ่ได้ย่านพ่อหน่อย <laughs> เขาบอกบ่งึดจักเม็ดนั่นนั่นนั่น กาแฟจัดการ กาแฟเด็กน้อยเอาของไปเล่นอีกแล้ว แฟจัดการเลย เออกาแฟก็ย่างหนีเสยว่ะ เออมีแต่คนเขาเมินนะได้วิ่งตามกันแล้ววิ่งตามกันแล้วเออ เออวิ่งตามพี่ไปแล้วเออจะไปไหนเนาะบัดนี้เนาะ นั่งลงนั่งลงในเขา นั่งคือพี่น่ะนั่งลงนั่น เข้าไปอีกล่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เจอรถ <laughs> ถอยขึ้น โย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  เจอน้ำเจอน้ำ เจอพ่อขีดน้ำเป็นไงล่ะ เออเด็กป่วนเอ้ย พี่ปีช่วยหนูเนี่ย พี่ปีช่วยหนูด้วย เอ้ยคันคัน โดนน้ำแล้วคันเลยจ้า เด็กแสบ นั่น มาเข้าเต่าเขาอีกบัดนี้บ่มีน้ำมันสิห้องอยู่เด้บัดนี้ เขา อุ๊ยอุ๊ยอย่าไปดึงของพี่อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย <laughs> หึหึหึ หึคันเขียว ไปกินของแม่พุ่นแม่ แล้วก็ห้อง มีน้ำแล้วก็ห้อง ไปพุ่นไปอาบน้ำไปลูกไปไปไป เร็วๆ ตีตูดอีกจักบาทได้หรอ เบิ่งเบิ่งตียังหน่อยกันนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กันเขียว กันเขียวเบิ่งเพิ่นเปียกครึ่งเดียว <laughs> เปียกน้อยเดียว ว้าว <laughs> ตาเอ ตาเอหน้าใครว่าโผล่ออกมานี่ว่า หนีไปเลยปีหนีไปเลย เป็นหยังจังบ่หูอยู่แท้ ไปอาบน้ำไปไปไป อย่าดัน เดี๋ยวก็ได้แผลอีกเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  อาบน้ำเร็วๆแม่อาบแล้วแล้วเร็วๆเร็วๆ โอ้ย ไปเร็ว ไป นั่นบอกไปอาบน้ำยังไปหมุนขาพี่อีกอยู่นั่น
เร็วมาเร็วอาบน้ำเร็วสิทำอ่ะ
อึดมองไปอีหลีล่ะมึงถั่ว ไปเถอะไปเถอะ ไปเลย ไป ไปไปแล้วพ่อเนี่ยเต็มคลองคอเลยปลึ๊ส เข้าคอกมันหมาซะเนาะ <laughs> เข้าบ้านหมาซะเนาะ นั่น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 กลับมาอย่างอีก <laughs> เย้ นั่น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  ไปไปไปพ่วงพ่วงพ่วง <laughs> เว้ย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 สวนผักเขาผักผักเว้ยเว้ย เว้ย เว้ย ไปเลยบักพริกแม่ เว้ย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  บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว ถึกน้ำแล้วบ่อยากออกได้บัดนี้ พูด กลางขาบอกงือ เออมีลูกระนาดออกมาด้วย <laughs> เสียงตีลูกระนาดไหม อาบน้ำจ้า งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย